ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ไทยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับมีมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับรุ่นพี่มวยเอกนี่เป็นนักชกในดวงใจของเจ้าทัดเขานะครับหกสิบครั้งชนะห้าสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนายวรวุฒิคำผุยสิบเก้าปีจากยโสธรครับหัวหน้าคณะก็พี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนะครับมีพี่สามารถพยัคฆ์อรุณเป็นผู้จัดการได้รับการสนับสนุนจากคุณโยชิสุภเศษปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมที่สายไหมสามสิบเอ็ดนะครับมาชื่นชอบยอดมวยเข่า ในตำนานเลยครับน้าต้อยนะครับดีเซลน้อยชอธนสุการสามสิบเจ็ดครั้งชนะยี่สิบสี่แพ้สิบสามครั้งครับ
เอาละครับมวยคู่นี้นะครับศิลปะเจอพละกำลังอีกแล้วนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านเตะต่อยแรงก็ต้องทัดละครับในขณะที่สิงห์สูงยาววงในนี่กระทุ้งแต่ละเม็ดหนักๆแรงๆนะครับวันนี้มาเจอกับถือว่าเก๋าเลยนะครับทัดนี่หลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับมีลูกเจาะยางต่อยหมัดหนักแรงด้วยครับ
คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ มุมแดงก็ตามรูปร่างเลยครับประเภทฝีมือจัดจ้านอาวุธหลากหลาย ส่วนมุมน้ำเงินในมวยเข่าครับ เดี๋ยวมาดูว่าจาก ค่ายมวยสามารถเพชรอรุณยิมครับต่างสไตล์ครับคู่ที่แล้วนี่ฉลามขาวครับ เป็นมวยฝีมือครับงวดนี้นี่สิงห์ ซึ่งอยู่ค่ายเดียวกันนะครับเป็นมวยเข่า เดี๋ยวดูว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับ ทัดก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับ มีเสี่ยหนุ่มเนี่ยดูแลอย่างดีเลย ยกแรกนี่ก็ถือว่ายังคงอ่านทางกันอยู่ครับ โอ้แต่ว่ารูปร่างเนี่ยห่างกันพอสมควรครับประมาณสักเจ็ดเซนติเมตรได้ครับ ทางด้านสิงห์เนี่ยได้ลอยกว่าครับ แต่ดูว่าความเก๋าของทัดนี่แหละครับจะสร้างปัญหาให้สิงห์หรือเปล่า
นี่ข้อมูลอย่างที่พี่อาลีกับคุณกุ้ยช่ายแจ้งไว้เลยครับแหมคล้ายๆคู่เมื่อสักครู่นี้เลยครับแหมมวยจังหวะฝีมือแต่ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างแล้วก็เจอกับมวยเข่ามวยบูนะครับแหมที่ได้เปรียบ สัดส่วนส่วนสูงแหมคู่แรก ตัวใหญ่พาทาปราชัยไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูคู่นี้อุ้ยแหมตวัด จะเล่นก้านคอเลยครับสิงห์รางวัลจากแอนตาซินนี่เหมือนเดิมเลยนะครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินจะมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับปลายยกแรก ทักทายกันแบบนี้ หมดยกที่หนึ่งพักแป๊บเดียวครับ กัดนะครับยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมขอบคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัทีไลอัดทีวี เก้าเก้าเก้า ขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เตี้ยสั้นกว่านะครับค่อยๆขยับเข้าไปนะครับอาศัยจังหวะฝีมือมีลูกเตะขาต่อยหมัดอาวุธมวยฝีมือนี่ถือว่าได้เปรียบแน่นะครับแดงแต่รูปร่างช่วงชกเตี้ยสั้นกว่าโอ้เริ่มจะเจาะยางได้หนักๆด้วยนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับมวยคู่นี้ว่าสิงห์เองนี่ทีมงานก็ยังไม่เร่งเท่าไหร่นะครับปกติเดินเบียดตีเข่านี่ถือว่าน่ากลัววันนี้มาเจอกับจอมเก๋าเลยนะครับทัด ออกลูกหนักๆแรงๆโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่สิงห์โดนเข้าไปหลายครั้งแล้วนะครับ
ก็เรียกได้ว่าใช้กระดูกประสบการณ์ในคู่ไปก่อนครับทัด มีลูกเตะล่างครับ ก็อยู่ที่สิงห์แหละครับว่าถ้าหากว่าโดนเยอะๆแล้วนี่จะมีอาการยางแตกหรือเปล่าครับ แต่ว่าถ้ายางไม่แตกเนี่ยเชื่อว่าเกมยาวครับมวยเข่ามาแน่ครับสิงห์ก้องธรณีมวยไทย แต่ว่ายกนี้นี่เหมือนทีมงานครับจะให้สงวนท่าทีไว้ก่อน เก็บแรงเอาไว้เร่งทีเดียวครับ ส่วนทัดนี่ก็ออกไปเรื่อยๆครับมีจังหวะก็ ออกตามจังหวะไปเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะ นี่ครับแม่พยายามจะเตะที่ท่อนล่างครับเล่นฐานล่างไปก่อน
ต้องติดตามเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินสิงห์แหมคู่แรกเพื่อนร่วมค่ายเจ้าฉลามขาวคว้าชัยไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูครับผลงานของนักชกในแคมป์ ก้องธรณีมวยไทยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมคนที่สองนี่จะคว้าชัยต่อเนื่องได้หรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าทัดไฟแดงรุ่นพี่แหละครับเก๋ากระดูกประสบการณ์เชิงชกนี่สูงกว่าครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างกับความหนุ่มสดโอ้นี่ครับมาเน้นเน้นช่วงล่างครับเน้นช่วงล่างอยู่ครับตอนนี้
เริ่มจะโต้ด้วยแข้งขวาหนักๆเหมือนกันนะครับสิงห์สองยกนี่ดูว่ายังไม่เร่งไม่รีบนะครับดูนะครับจังหวะเบียดเข้าไปของทัดค่อยๆขยับลำตัวนะครับทั้งหมัดทั้งลูกเตะเจาะยางนี่ออกหนักๆสิงห์เองก็จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเน้นทุกเม็ดเลยนะครับทัด แล้วก็ยังออกได้ต่อเนื่องด้วยสิงห์เองก็มีแข้งขวานะครับใช้โค้งแล้วก็บางจังหวะนี่โอ้จะเล่นตวัดก้านคอนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสหรอกครับ มาดูว่าถ้าไปรับเยอะอย่างนี้เดี๋ยวเหนื่อยแหละครับเจ็บก่อนนี่ยุ่งเลยนะอ่าต้องขยันออกแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
มหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจ ห้า ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิรวมถึงเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ออกมาเดินเบียดแล้วครับถึงตัวตลอดนะครับวงในโอ้โหกระทุงได้หนักๆแล้วดูจังหวะบิดเหลี่ยมนิดเดียวล้มกิ้งลงไปนะครับเอาละครับแข้งขวาก็ยังมาเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับทัด สิงห์เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับเบียดเข้าไปมีแข้งขวาแล้วก็จะปล้ำในมาดูแล้วครับนี่นะครับที่บอกว่าศิลปะกับพละกำลังนะครับพยายามจะเบียดให้ติดตัวตลอดแต่ช้านี่จะโดนแข้งขวาแบบนี้ครับ
เอาละครับแหมกำหนดแล้วนะครับยกนี้ใครจะกุมชะตาของตัวเองครับในการเป็นผู้ชนะ พอยกนี้นี่สิงห์นี่เริ่มจะขยับทำงานแล้วครับ หลังจากที่อู้ไปสองยกครับขยับเดินแล้ว เพราะว่ายกนี้นี่ถ้าไม่เดินนี่เนี่ยแฟนมวยในเวทีนี่ไม่ยอมแน่ครับเอาละครับเบิ้ลแข้งเข้าไป ทัดเองก็พยายามสู้อยู่ครับแม่โอ้ยเสียหลักล้ม รุ่นพี่ล้มบ่อยๆไม่ได้นะครับจังหวะโยนเข่าสู้เหมือนกันวงในตั้งสู้เลยครับไล่แขนขึ้นคอแม่คู่นี้นี่ให้แต่งตัวกันนานหน่อยครับเสียบเข่าโอ้มาแล้วครับเข่าของสิงห์
อ้าว มาโอ้โหดูตอนนี้มาสิงห์ ได้ทีขี่แพะไล่เอ้าโอ้โห อ่ะอ่ากรรมการพงพัฒน์มองไว้แกแยกก่อนครับแยกก่อนนี่ครับมาโตเป็นระยะครับทัดโอ้เอาแกถึงตัวแล้วมาเหลี่ยมมาต้องใช้เหลี่ยมช่วยแล้วครับรูปร่างเสียเปรียบหน่อยนึงเอายกนี่ครับโอ้โหดูมาสุดมันเลยครับวันนี้มวยมันสนั่นเมืองบุกวันของอม เอ็ม บี เค เอาเดินเข้าไปสิงห์นี่ครับหลุดโดนคืนครับแข้งนี้เอาอีกแล้ว
โอ้สองเม็ดนี้ออกสวยเลยนะครับทัดเรียกว่าหลักเหลี่ยมต้องเอาหลักเหลี่ยมมาช่วยนะครับมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยเพราะว่าวงในเนี่ยเริ่มเห็นนะครับว่าสิงห์เวลาปล้ำได้ลูกขวางนี่ขวางอยู่เลยครับเอาละครับต้องเดินให้เร็วขึ้นกว่าเก่าแต่ว่าอย่าหลุดหลุดนี่โดนทุกเม็ดเลยนะครับโดนทำโทษทันทีนะครับสิงห์นั้นชกในเกมตั้งรับอาศัยจังหวะนะครับคอยบังคอยโต้หลุดหลวมนี่มีแข้งขวาโต้ขึ้นหนักๆตอนนี้เริ่มจะเบียดจะปล้ำในแล้วนะครับ
แม่คนหนึ่งก็ถือว่าหลบได้ดีครับ แต่ว่าเกมการชกยกนี้ยังไม่จบนะครับช่วงปลายยกที่สามเดินเข้ามาเอาตีเข่าไหม แม่พยายามจะไม่ให้ก่อถึงตัวแล้วครับทัดแต่ว่าสิงห์นี่ไม่ยอมครับโอ้ดูสิงห์นี่ก็เดินโอ้แล้วตั้งกำแพงไว้เลยครับทัด โอ้จังหวะตั้งรับเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีครับ แต่ว่าสิงห์นี่เดินเลยน่ากลัวนะครับนี่เพิ่งยกสามครับเดี๋ยวดูยกสี่นี่เชื่อว่าเกมนี่ ไม่ได้ต่างจากยกนี้หรอกครับเอาละครับเด้งเข่าไปอีกโอ้โห
แรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า ขอบคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่งหกศูนย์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  ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
สิงห์นี่ออกมาเดินเบียดเร็วขึ้นกว่าเก่าแล้วนะครับ วงในก็เริ่มจับปล้ำได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันดูว่าทัดเองพยายามจะใช้หลักเหลี่ยมนะครับวงในพยายามกดแขนไล่แขนแล้วเอาแล้วครับบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปโอ้โหสถานการณ์นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วครับมวยคู่นี้ถ้าเบียดไม่ถึงตัวนี่หลุดหลวมโดนแข้งวงในนี่เป็นของสิงห์เอาเริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีได้เหมือนกันดูว่าทัดเองพยายามจะไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับ
ก็ต้องงัดออกมาให้หมดนะครับซ้อมมาแบบไหนทำร่างกายมาแบบไหนนี่ยกนี้นี่ต้องปล่อยของแล้วนะครับทั้งคู่เลยเอาครับเข่าซ้ายของทัดครับ เสียบแล้วคาครับตั้งกำแพงไว้ด้วย เอาละครับแบบนี้นี่ถือว่าต้องเพิ่มกำลังมากขึ้นครับสิงห์โอ้แต่ว่าโดนรุ่นพี่เนี่ยกันเอาไว้ครับ โอ้ไม่ให้ตีเข่าง่ายๆครับ แล้วก็ย่องเข้าไปสิงห์ขยับเดินแล้วตีเข่าโดนบิดแล้วโอ้โหนี่ครับคาเชือกเลย
โอ้โห นี่ครับ มาสถานการณ์แฟนๆบอกพลิกไปพลิกมาจริงๆครับนี่ครับแหม่สิงห์เกาะได้ยกตี นี่ครับแหม่ทัดแหม่ทัดแกก็เก๋าครับแหม่คอยไล่แขนไล่ขาไม่ให้ตีได้ถนัดอ้าวไม่สนครับสิงห์มาเรียกว่าดูครับมาจอมตะลุยอยู่แล้วสิงห์เดินเสียบเข้าไปมาแต่ดูครับขวางขวางขวางอยู่ไหมขวางอยู่ไหมโอ้โหดูครับมาอาจารย์พงษ์พัฒน์แกแยกก่อน
อาศัยลูกเก่าแล้วครับมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เข้าในก็ล็อกแล้วก็ตั้งกำแพงโอ้ดูนะครับแข้งขวามาแต่ละเม็ดนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ว่าสิงห์ต้องเดินเบียดให้ถึงตัวปล้ำในให้ได้ วงในนี่ดูว่า เริ่มจะไล่แขนกดอยู่เหมือนกันนะครับทัดเล่นเอาสิงห์นี่เริ่มจะล้าไปเลยครับโดนแข้งขวาไปเยอะเลยครับ
นี่ครับแม่พอเสียดสีไปแล้วนี่เห็นชัดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทัด เริ่มจะได้ออกมาหายใจบ้างครับอ่าต้องงัดต้องงัดไม้ตายออกมาออกมาอีกครับแม่ แต่ว่าเข่าก็พยายามจะตีอยู่ครับ เน้นที่วงในไปเรื่อยๆครับสิงห์ ช่วงท้ายยกสี่ครับขยับเดินเบียดโอ้โหนี่ฮะแม่แต่ว่าแข้งขวาดอกนี้ครับ โอ้เตะเข้าเต็มลำตัวเลยครับโอ้โหยกสี่นี่มันสำคัญจริงนะครับถ้ามวยเข่าเนี่ยตีไม่ได้ โอ้เชื่อว่าสถานการณ์ในยกห้าเนี่ยหนักแน่นอนครับ เนี่ยพยายามเดินไล่ติดมาครับโอ้ เนี่ยกันอย่างเดียวแล้วครับ แม่ทัดวันนี้ครับถือว่าปล่อยให้แฟนมวยเนี่ยลุ้นอยู่พอสมควรนะครับก่อนที่จะยกสี่นี้ครับ จะเอาหลักเหลี่ยมเอาในเรื่องของประสบการณ์เนี่ยเข้ามาช่วย เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อยกห้านะครับพักแป๊บเดียว
ยาธาตุขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินยังคงเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาฉีดมา ห้าแสน บาทเลยนะครับให้กับสิงห์ ทีมงานนี่ก็สั่งเดินต่อยหมัดสับศอกอย่างเดียวดูนะครับในพยายามจะวนออกข้างไม่ปะทะด้วยนะครับ แต่สิงห์นั้นถึงตัวตลอดอยู่แล้วนะครับยาฉีดห้าแสนบาท เบียดก็ไวปล้ำในนี่ดูว่าจับไม่ทันแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วย ทัดเองก็ดูจะมั่นอกมั่นใจนะครับออกมาคุมเกมดูแข้งขวาโอ้โหมาแต่ละเม็ดนั้นหนักๆแรงๆเลยครับ
แม่ยิ่งเป็นช่วงท้ายๆนี่เวลามันก็ยิ่งกดดันไปทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยซะเยอะนะครับ เดินจะต้องตัดสินใจทำแล้วครับหมัดต้องมาแล้วครับแบบนี้ นี่ก็เอาศอกครับ แม่มีหลอดกาดเข้าไปเหมือนกันนะครับ มีโดนเหมือนกันครับสิงห์ อีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับผ่านครึ่งยกมาแล้วขยับเดินต่อครับ สิงห์แม่แต่ว่า ดูแล้วนี่ สถานการณ์ชักจะไม่เป็นใจแล้วครับ โอ้โหอ่ะยังเดินต่อครับห้าแสนครับท่องไว้ ศอกมา ฟันอีกที โอ้นี่ฮะรวบลำตัวไว้เลยครับและเทด้วย
โอ้โหดู มาเผาเวลาได้เยอะเลยครับทัด ว่าแต่ว่าสิงห์ครับอีกหนึ่งนาทีครับโอ้เงินรางวัลอัดฉีดเบื้องต้นจากพี่พี่แฟนหมัดมวยนี่ห้าแสนแล้วนะครับยังไม่รวมกับทางแอปพลิเคชัน Prime ที วี ด้วยอ่ะร่วมสนุกกันได้นะครับท่านผู้ชมชื่นชอบนักชกคนไหนครับมาอัดฉีดได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี นะครับดูมวยสุดคุ้มเต็มอิ่มครับ delay เพียงสองวินาทีเท่านั้นเองนะครับแอปพลิเคชัน Prime ที วี แล้วก็สามารถอัดฉีดร่วมสนุกกันนะครับให้กำลังใจนักชกที่ท่านชื่นชอบครับ ก็เป็นขวัญกำลังใจแล้วครับทุกบาททุกสตางค์ทุกเหรียญเลยนี่จะถึงมือนักมวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขอขอขอบพระคุณแทนน้องๆนักมวยล่วงหน้าด้วยมาแต่ว่าตอนนี้ดูครับโอ้โหทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับไฟแดงเจ้าทัด
เริ่มมั่นใจเลยครับคุมเกมได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าสิงห์เองก็ไม่ละความพยายามเหมือนกัน เงินอัดฉีดห้าแสนบาทเลยนะครับพยายามจะเดินต่อยหมัดสับศอกแต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน โอ้ยเอาละครับไหนก็ล็อกเอาไว้ก่อนทัดนี่วันนี้มีแข้งขวาถือว่าทำงานได้ดีนะครับเตะจนยุบเลยครับแขนนี่ไหลเลี้ยวแรงไปหมด พัก ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
เอาครับกรรมการรวบรวมเป็นคะแนนครับ ก็ถือว่าได้กดดันอยู่ประมาณสักสามยกครึ่งครับพอยกสี่นี่ก็ เริ่มจะผ่อนคลายครับไปที่ทัศน์ววัฒนสุพงศ์ครับที่เป็นฝ่ายชนะไป
โอ้โหยินดีด้วยนะครับอ่ะท่านผู้ชมครับช่วงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี